ลมดีดีพี่น้องบรรยากาศ ปานมาอยู่เขาใหญ่ครับผมปานมันอยู่เชียงใหม่เด้นี่อืมลมดีดี บ้านทุ่งครับ เดี๋ยวมันก็ถือผ้าเข่าดอก
ห้าให้คิวให้หนูหน่อย
จ้าจ้าจ้านี่แหละท่ายอยู่นี่ เอานั่นนี่ถือผ้าเขาอีหลี
ให้คิวให้หนูด้วย
เออเออถ่ายคลิปให้หนูด้วย เอาหนูเฮ็ดหยัง หนูหนาววะ
อ่า
มากินข้าวนำกัน หาเวทีใหม่ก่อนพี่น้อง ซุปบักเขียกับต้มยำปลากระป๋อง อืมเห็นหุงเห็นเฮียงบ่
ว้าลูกบอล
นั่น สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
แม่เอาลูกบอลให้แม่
ไปเอาเองค่ะ มากินข้าวจ้าพี่น้อง
ใช้ลูกบอลเดี๋ยวพ่อเอาให้
แนวกินแต่หน่อยซุปบะเกียวแต่เศร้าๆปลากระป๋อง
เดี๋ยวโยนลงไปข้างล่างเด้อนี่ไผเอาให้เด้
นี่เปลี่ยนบรรยากาศ มาหนาบ้าน มามา
สวัสดีครับปื้ยเก่งเถอะวะข้าวเหนียวปื้ยเก่งเถอะวะซุปบักเขียแบบโคโลเคเล
บักอันนี้มันก็ผักกระถินเนาะ
บักอีหยัง
เนี่ย
ซุปบ่คือหยังผู้อื่นเด้แบบโคโลเคเลมันยังได้คำเข่าตุ้ย
คุยแล้ว
อืม
ยังไม่คุย
อืมชอบ
เอาอีกแล้วถ้าว่ายังเห็นอีกเนี่ย
ไปเอาหุ่นเปิดประตูลงไปเอาไป
เปิดประตูลงไปเอาไป
พ่อมาให้เอง
ขึ้นไปแซ่บตลอดพี่น้องบ่ได้กินโดนอืมหมูทอด
อืม
อืมอันนี้เริ่มปลาเขา
ไม่
นะอืม ไว้เท่ๆซื่อๆนี่ล่ะ
ไปให้มาทาน
เอาหมอนออกก่อน ดูอะไรถึงถึงมันเป็น
ปิดประตูเฮียนแน่เร็วๆวันขี้ฝุ่นที่เขา
บอ
พูดอะ
อืม
ยังลมกระถาดผิวลงให้น้าเราต้อง
เขายังทำไว้เนาะซ่อนอัน อืมเก่งเลยวะอืม
อืม
เงี้ยนมาเขียนนี่เขาเจ้าใส่ข้าวคั่วหรือบ่
บ่ได
บัวแล้วเนาะ
้
เจ้า
ซุปบกมี่ค่อยใส่
อืม
เออไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืมโอ้ยกับข้าวก็ได้
ผู้ใหญ่มักกินข้าวกับปลากระป๋องคือข่อยบ่พี่น้อง
เออ
อืมอืม
บ๊ายบาย Good morning
อืม
สองข้างไก่ก่อน
เจ้ากล้องส่องทางไกลมาส่องไปเรื่องเฮียน
อืมอยู่ในเฮียนไปเอามาส่องไปอยู่ในห้องนอนน่ะไปเอามาเร็วๆ
เหนื่อย
อันนี้มันเป็นกล้องส่องทางไกลเด้อ
ไปเอามาส่องให้ป้าป้านานาเบิ่งแหน่เร็วๆของอีหลาแหมอีหลาซื้อมาแหมเออส่องหาอีป้าดูเห็นอีป้าบ่กลับบ่กินข้าว
นี่
ครับหมูสวยแกงหน่อไม้
อืม
ว่างเพื่อว่าว่าสิแกงเห็นพ่ออยู่บ่บ่ได้แกงจ้อยข้าไปหาหมอ อืมอืม
ปวดหยัง
กดบ่
เมื่อวานเกิดอุบิเหตุ
อืมอืมอืม
ได้ไปโรงพยาบาล
กินหมูบ่นี่เนี่ย
บอกกินผัก
ถอยค่ะ ถอยค่ะ
ไม่นี่หนูไม่ต่อยหรอก
เว้ยไอ้ป้ามันไปใส่
ไปเลี้ยงควายซอยอีป้าพุ่นไปบ่ให้ไปทะเลนำเด้เอามาพี่ทั้งพี่
เป็นกันคนละครึ่งนะ
อืมแบ่งกันคนละครึ่ง
ด่ากันบ่ ไม่ทะเลาะกันเหรอ ต้องดีกันใช่ไหม
กินเข้าไป
แม่นแล้วเดียแล้ว
กินเข้าไป กินเข้าไป
อืมยังไง
กินเข้าไป กินเข้าไป
ไม่ใช่ปัญหา
แม่ แม่ แม่
แม่ ยิ้มบานเห็นแม่ไหม
ไม่มีผู้ใด
ใช่
แต่แพ้
อันนี้ไผ
หน่อย
ฮะ
หน่อย
พ่อหน่อย
อะไรยอ
เว้าหยอกละรู้อยู่ว่าเว้าหยอก
แม่แพ้
จ๋า
พ่อหน่อย
จ๋า
น้องเนเน่
จ๋า
มาหอมเนี่ย
อืม
ฮักไผ
เป็นคุณพ่อกับแม่
ฮักคุณพ่อกับแม่ฮักป้าป้าน้านาบ่
บ่ฮัก
เว้ย
เอาเอากินด้วย
ฮักป้าป้าน้านาบ่
อ่า บ่ฮัก
เบิ่งเบิ่งมานี่ดูคิงคือหุ่มๆ
อืมมาไปกินห้องโฮม
เดี๋ยวหาคนละครึ่งกันนะ
กินยาเลย
อ้า ว
มื้อมื้อเช้ามันบอกแกว่ามันบ่สบายบ่
อืมเล่นซื่อ
อืม
มึงบ่ขี่บ่นี่นะผม
อืมมัน
ปวดฉี่บ่เนี่ย
เดี๋ยวข่อยสิเอายาให้กิน รับไป
หือบ่เป็นหยังกระเจียวให้กิน
โอ้ย ไปเบิดแล้วคุณ
อะไรเปลวไปแม่อะไรเปลวไป
แม่นแล้วจะบ่หลังเต็ม
กะละมัง
เนี่ย
คูถังกะละมังปิวลงหงนา
ใจโอ้ย
แซ่บอ่ามียอดผักกระถินเนาะพี่น้องเนาะกรอบดีดี
นี่เนี่ยนี่นึกว่าขนมไปไปกินบนนอนพ่อมืดครับเอาโอ้ย
หยิบไป
ยำแหลกคือกันนี่จ้ะ
พอ หน่อยเอา
เอาอย่างเอาอย่าง
เอาเอาแขนอ่ะ
ฮะ
เอาแขน
ฮะ
เอาอย่างเนี่ย
อยากแขน
เอาหยัง
เอาแขน
เอาเขียน
เอาเขียน
ไปหาเอา
โอ้ยข่อยเก็บอัน ที่ไปซ่าอีกไปรื้อออกให้แน่อยู่อันสั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฮะ
แค่หัวตะเมียนเฮียนทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดหยังปีใหม่เช็ดให้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะต้อนรับปีใหม่ ต้องทำความสะอาดมันจะได้แบบ
สี่ four five six seven
รับโชครับทรัพย์
eight nine
เขียนเลยระบายเลย
nine
อืม
วันนี้นะคะ เราจะมาแขนระบาย
ค่ะ
หมูอันนี้ตะหน่อยทอดอะ
สี ตัวสีคามนะคะ สีคามถ้าถ้ามันออกไม่ดีนะครับ เราจะออก เราสีม่วงจะออกนะครับ
ครับ
เราเราก็แขนลงเด็กๆนะครับ
ครับ
แล้วก็แขนเติมเส้นนะครับ
เขียนตรงเส้นครับ
มือไม่ดีนะครับ
ครับ เขียนเลยครับ
สีม่วงสีม่วง
ห้ามออกนอกเส้นนะคะ
แม่พ่อให้คลิปให้หน่อย
นี่ไงก็ถ่ายอยู่เนี่ย
นะครับ
ครับ
เราวันนี้จะมาแขวนหลกเสร็จไม่ดีนะครับ เราจะเขียนตรงนี้อ่านเด็กๆนะครับ
ครับ
เราเราก็จะแขวนดอกไม้
อืม
กับเส้นๆนะคะ เส้นๆไม่ดี
เป็นผู้หญิงต้องพูดค่ะ
ค่ะ นะครับ
นะคะ
เรา นะคะ เราเราก็เราก็จะเอาสีส้มสีส้มนะครับ สีส้มอยู่นี่นะครับ
ครับ
เราเราก็จะใส่ตรงแขนอย่างนี้นะครับ มันไม่ดีนะครับ เราเราก็จะใส่เหมือนกันนะครับ เราเราไม่ดีนะครับ
นะคะ เป็นผู้หญิงต้องพูดคะ ค่ะ ขา
อันนี้สีอะไร
สีส้มค่ะ
สีส้ม
ไม่ต้องพูดเลย
อืม อันนี้สีอะไรคะ
สีชมพู
โอเค เอ่อ อันนี้สีอะไรคะ
อันนี้สีแดง
โอ้เก่งมาก อันนี้สีอะไรคะคุณหนู
สีเขียว
สีอะไร
เอ้ย สีอะไรคะ
สี สี
สีอะไรคะ
Yellow
ไม่รู้
สี yellow
สีเหลือง
เออ ถูกต้อง
นะครับ เรา
อย่าพูดครับโอ้พูด
ก็
อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
ถูกต้องค่ะ
เออนะคะ เราเราก็จะแขนเด็กๆนะคะ เราเราก็จะแขนนอกเส้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราไม่ดีนะคะ เราเราทำไม่ได้เลยนะคะ ห้ามออกนอกเส้นนะครับ
ห้ามออกนอกเส้นนะคะ
ห้าม
วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ
นอกเส้น นะคะ
คุณครูคุณครูหน่อยนะคะ จะมาสอนเด็กๆให้ระบายสีค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็คือ
เด็กๆ
เด็กเลี้ยงแกะนะคะ
เด็กเลี้ยงแก่ตัวใหญ่มาก
มีแกะกี่ตัวคะหนู
มีมีหลายสามสองอันเลย แล้วก็แล้วก็จะเขียนดอกไม้นะคะ
ฟังคุณครูก่อนค่ะ
เออหนูจะเขียนดอกไม้ค่ะ
เด็กหญิงแพทองทานฟังคุณครูก่อนค่ะ โอเคไหม
หนูจะเขียนตรงนี้
ที่อ่าเขียนค่ะ ระบายสีได้เลยค่ะ เด็กหญิง
อะไรเนี่ย อะไรมันหลุด
อะไรหลุด ไม่มีอะไรหลุดระบายสีค่ะ
อันนี้มันหลุด
อ๋อ สอเออเออไม่เป็นไรค่ะ ระบายเลยค่ะ
เดี๋ยว
ระบายให้ตรงเส้นนะคะ เด็กหญิงแพทองทาน โอเค
เราเราก็ไม่ทำอะไร
ไม่ต้องพูดค่ะ ระบายไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกเองค่ะ
ไม่ต่อเลย ไม่ดีเลยไม่ดี อยู่ได้ หน่อย
ระบายสวยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูสั่งเองค่ะ Stop เปลี่ยนสีใหม่ค่ะ
คุณครู หนูจะเปลี่ยนสีชมพูใหม่ค่ะ
เออ สีชมพูค่ะ โอเค
สีชมพู สีชมพู สีนี้ออกแล้วคุณครู
เพิ่นเด้เพิ่นเรียนเพิ่นเรียนเพิ่นเรียนไอสเก็ตพร้อมเด้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้
คุณครูอย่าพูด
The Ring
คุณครูอย่าพูดอย่าพูด
Arena
คุณครู
โอเคค่ะ โรงเรียนสอนไอสเก็ตนะเนี่ย The Ring Arena
ไม่ใช่ อย่าพูด
โอเค โอเค
ไม่ดีนะ
โอเค
จะเปลี่ยนสีส้ม
อันไหนสีส้มคะ
เอออะไรคะ
ถูกต้อง
ลาบาย
Orange
เอาเวนสีส้ม
yeah
อ้าวทำไมมันไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่
red นี่ลูกแดง สีแดง
แดง
เออ
ลายอยากเอาแดงค่ะ
ค่ะ วาดเลยค่ะ วาดรูปแกะเลยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เหรอคะ
สีแดง สีแดง
จ้า โอ้โห สีแดงสวยมาก
ต่อไป
เอา yellow yellow yellow
อะไร
yellow
นี่
นี่นี่ yellow สีเหลือง โอเค
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะ
จ้ะ
เราเราทำไม่ได้เลยค่ะ เราทำไม่ได้เลยค่ะ เราเราทำไม่ได้เลยค่ะ เราเราไม่ใช่เรื่องใหญ่
ค่ะ
เราเราไปเก็บต้นไม้ไม่ได้หรอก
ค่ะ
มันว่าจะกัด
เดี๋ยวจะเราจอให้ค่ะ
อืมคุณครู
ง่วงนอนแล้วบอกแม่นะ
โอเค เอาเว้ยคุณครูบ๊ายบาย
อ่ะ
แค่นี้ก่อน
black ดำ
แค่นี้ก่อน
จ้ะอุ้ยวาดสวยมาก
คุณครูหนูจะไป
อ่ะพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาคุณครู มาหาหนูหน่อยคุณครู
โอ้คุณครูให้คุณครู
อันนี้ค่ะ
เอ๊ะ
มานอนกับคุณครูนี่ค่ะ
ไม่
ไหนไหนคุณครูขอดูหน่อยค่ะ เอามือออกหน่อย โอ้โห
แค่ลูกแก
โอ้ระบายค่ะ
เด็ก เด็กเด็กอ่าลูกแก
อืมเอาลูก
ไม่ดีเล
ลูกแกะสีเหลืองเหรอคะ
ย
โอ
สี่เหลี่ยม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 
้ สีเหลี่ยม สีเหลี่ยมคือสีอะไรคะ
สี่เหลี่ยมสดใสค่ะ
สีเหลี่ยมสดใส โอ้ สีเหลี่ยมสดใส
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันสีดำ
โอเคครับ พี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
ทำไมคุณครูมันเรา
คุณครูเหลาให้แล้วไปให้คุณครูผู้หญิงเหลาให้ คุณครูแพรวาเหลาให้ไป
พ่อ
จ้า
คุณครูทำไมได้
เอออันนั่นแหละ ทาเลยสีดำนั่นแหละ สวย
มันแตก
มันไม่แตกค่ะ
อันนี้มันแตก คุณครูอันนี้มันแตก
อู้ยลมเบียพี่น้องลมแห้งครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พ่อ.